เวลาที่เราพูดถึงมะเขือเทศนะครับ ต้องบอกว่ามันทานได้ทั้งผลอยู่แล้วทุกส่วนเลย แต่ก็จะมีหลายๆเมนูที่เราอาจจะต้องการมะเขือเทศในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเวลาที่เราเอามะเขือเทศเนี่ยมาทำเป็นซอส หรือมาทำเป็นซุปนะครับ เราอาจจะไม่ต้องการส่วนของผิว เนื่องจากว่ามะเขือเทศเนี่ยครับ เวลาที่เราไปปรุงให้ร้อน ถ้าเผื่อเราปรุงทั้งผลเนี่ยผิวเขาจะมีลักษณะที่เหนียวนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการใช้มะเขือเทศแบบที่ไม่มีผิวเนี่ยนะครับมาปรุงอาหารทำได้ง่ายๆครับ เรานำมะเขือเทศทั้งลูกเนี่ยด้านบนของเขาจะมีขั้วใช่ไหมครับ เราก็ใช้มีดเล็กๆเนี่ยเจาะลงไปแล้วก็คว้านส่วนของขั้วออก ที่ก้นเราใช้มีดบั้งให้เป็นลักษณะกากบาทเพื่อเป็นการเหมือนว่าเปิดผิวเขาออกนะครับ หลังจากนั้นก็คือว่าตั้งหม้อน้ำร้อน หม้อใหญ่หม้อเล็กก็ขึ้นอยู่กับจำนวนมะเขือเทศของเรานะครับแล้วก็นำมะเขือเทศเนี่ยครับลงไปต้มเลยครับ ประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะครับ สักครู่เดียวครับ เราก็ตักออกมาแล้วก็ใส่ในชามน้ำแข็งได้เลย การใส่ในชามน้ำแข็งก็เป็นการช่วยหยุดความร้อนไม่ให้เนื้อของเขาเนี่ยเละนะครับ หลังจากนั้นเราจะค้นพบว่าเนื้อมะเขือเทศเนี่ยจะลอกออกมาจากตัวผิวของมะเขือเทศได้อย่างง่ายดายครับ ก็เรียกว่าพร้อมใช้ละ แต่สำหรับบางสูตรที่บางคนอาจจะไม่ต้องการตัวของเมล็ด ต้องการให้เนียนไปกว่านั้นอีกนะครับก็ทำได้ง่ายๆครับผม เอามะเขือเทศที่เราลอกผิวแล้วเนี่ยครับ ก็หั่นครึ่งนะครับ แล้วเราก็จับเขาเหมือนเวลาที่เราคั้นส้มคั้นมะนาวเนี่ยครับ แล้วก็บีบลงไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเละนะครับ ตัวเมล็ดก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายพร้อมใช้แล้วครับ